เลยครับมาได้เลยครับรอบนี้นะครับ สองรอบแรกสามรอบแรก
ท่านปลัดลัคนา จ่ายเงินมาแล้วนะครับคณะกรรมการมารับเงิน3 รอบรอบละ100 บาท ให้ผู้ใหญ่เหมยรับไปแล้ว
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
เรานะครับรอบนี้นะครับโจ๊ะโจ๊ะไปเลยนะครับรอบนี้3รอบนะครับ
จันทร์วันเพ็ญ ท้องเป็น
รอบละ100 บาทรอบ100 บาท
น้องฝากไว้ตรี
แต่ ถือว่าพ่อแม่พี่น้องเขามีส่วนร่วมทุกท่านทุกคนนะครับ
ใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องฟังประคองความหา ให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ ที่ตีความยากจน คนบ่ มี
เอานะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับชักช้าอยู่ใหญ่นะครับ
ไอ้จะหา
รีบลงมานะครับรีบลงมากระทงของเราก็ยังเหลือ
ไปขอ กระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ
นะครับกระทงของเรายังเหลือ ลงมาแล้วก็เหมารอบลำวง
ให้น้องคนดี
นะครับถือว่าวันนี้เรามาอุดหนุนนะครับ
น้องจงรอวันนั้น
เป็นคณะผ้าไฟวัดป่าห้วยหีบของเรานะครับ
วัน
เรียนเชิญได้เลยนะครับ
ใจมาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
ใครจะประสงค์เหมารอบเรียนเชิญได้เลยนะครับที่
ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น
คณะกรรมการได้เลยนะครับแจ้งรายชื่อรายนามไว้เลย
สุขสำราญ พบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น
พอดีดีเจจะได้ลงเพลงไว้ให้เรียบร้อย
ดังพระจันทร์วันเพ็ญ
นะครับ
หอมเปล่งสีอายขอ
รอบต่อไปจะไม่ได้ ช้านะครับ
หักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องฟังประคองความหาให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ คือพี่ว่า
ผมว่าปิดเป็นเพื่อสปอตไลท์นี่ ละคนมันอาย ไหนๆ นะครับ เด่น เด่นในสปอตไลท์ โอ้ นะครับ เอา เป็นบรรยากาศ
จะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ
การฟ้อนรำเป็นการคลายเครียดนะ นะครับ อย่าไปคิดถึงทุกข์ถึงโศก รอบเหมาปอลัคนาสามรอบ กระทงเราเริ่มจำหน่ายตลอดนะครับ ลูก